ห่างแล้วพี่น้องห่างแล้ว ถอดออกมากองกันเอาเยาะแล้วพี่น้องพุ่นหม้อน้ำ ว่างอยู่ รอช่างนะครับตอนนี้ลื้อออกมาถาสร้างแล้ว นี่ครับมองมันเปลี่ยน โมเลตัวนี้ สงสัยริมรูดครับผม ริมนาเครื่องรูด สายพานบ่หมุน เลยเหตุให้รถมีเกิดความร้อน ก็เลยได้จอดครับผม จอดรอ รอทั้งช่าง รอทั้งซ่อม ตอนนี้ผมก็ทำการรื้อออกแล้วตอน ตอนที่รื้ออยู่นั้นบ่ได้ถ่ายคลิปไปเนาะ ฟ้าวหลาย หัวหน้าบอกรื้อออกมาเบิ่งกันแล้วมันเป็นน้ำมันใดวะ นี่แหละครับ ตัวปัญหา คนเขาก็ยังเรียนกันอยู่ เขาผมก็จอดเบิ่ง อันนี้รถ service รถ service รอบริการส่งน้ำมัน บัดที่นี่ผู้ขับแมคโครเพิ่นเลยว่าไปขับแมคโครถ่าเอิ้นเนี่ย ไปขับคันนี้ถ่าเพิ่น เพิ่นขอ ลอยจักหน่อยเนี่ย <laughs> ครับผม อัปเดตสถานการณ์ ในการทำงานวันนี้นะครับ รถได้ เกิดอาการเสียหายนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวช่างก็มาถึงจะมาทำการถอดน็อตเปลี่ยนโมเล่นะครับ น็อตตัวนี้ก็ตัวใหญ่กว่านี้นี่ น็อตตัวใหญ่ โมเล่หมุนขลอยขลอยเลยปกติมันสิหมุนบ่ได้ครับผม อ๋อ สร้างมาเดี๋ยวจะสิมาต่ออีกเทื่อนึง มาแล้วครับ มา ได้มาขับรถแมคโครแทนข้าเจ้าบ้านนี่ เลยบอกอยากขับรถดำห่าง ข้าเจ้าเลยว่าไปขับรถแมคโคร มาเด้อพี่น้องพาครับสิพาขับรถแมคโครบ้านนี่ กล้องคือสั่นแท้เนาะบ้านนี้เนาะ แต่งทางให้รถดำถอยเข้าไปดำครับผม มาบัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งขับรถแมคโครเด้อ หลังจากที่แล่นรถดำมาหลายมือ รถดำห่าง ผู้ขับแมคโครก็เลยว่าไปไปเจ้าไปขับแทนข่อยได้ว่าซั่น ไปเลยครับรถดำถอยเข้าไปเลย ตอนนี้พาพี่น้องนั่งอยู่เทิงรถแมคโครนะครับ รถดำถอยไปแล้ว โอเคนะครับ ลงมาจากรถแมคโครแล้วครับ ตอนนี้สี่โมงกว่าๆลงจากรถแมคโครมาแล้ว เคลียร์พื้นที่ให้เขาเจ้าแล่นไปดำเลยแล้ว ตอนนี้รถดำมีอาการ ไม่สบายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคัน มาอีกแล้วคันนี้แล่นอยู่ดีๆยางหนาหัว ปีเล็บเสียบ จอดรอช่างนอนรวมกัน เอาละครับ บัดที่เนี่ย เจองานใหญ่ คันหนึ่งกระห่าง คันหนึ่งยางหัว <laughs> เอาเบิ่งกันไปพี่น้อง อ่า คันนั้นยังวิ่งดำอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงจากแมคโครมาแล้ว ลงมารอจังหวะ ให้ดำดินอัดไว้หลายๆจังไปตักเทื่อนึงครับ งานก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำกันไป ค่อยเป็นค่อยไป รถก็เป็นไปตามสภาพครับผม สภาพรถก็บ่ปานใด งานก็ออกไปได้เรื่อยๆอยู่ ก็โอเคนะครับ วันนี้ คิดว่าผมน่าจะขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากมายครับผม